เฮ้ยได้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 นะจ๊ะได้มันหายตัวแล้วเปิดตานี่ไงโอ้โหจะไปใส่เรียบร้อยเลย เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับรายการ Just4Game กันอีกเหมือนเดิมนะครับโอ้ยวันนี้นะฮะรู้สึกปวดหลังนิดนึงนะครับผมโอ้ไมค์มันก็ รู้สึกไม่เกะกะเดี๋ยวในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่น Lindis ยืนเลนนะครับผมซึ่งก็บอกเลยว่า Lindis เนี่ยนะครับผมเป็น carry หนึ่งเดียวที่สามารถแก้ทางคิวเลนได้อยู่หมัดนะฮะ <laughs> วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะเอา Lindis นะครับผมมายืนเลนเจอคิวเลนฝั่งตรงข้ามนะฮะจริงๆผมไม่ได้จะทำคลิป Lindis แก้ทางคิวเลนนะครับผมจริงๆผมก็หยิบมาเล่นตามปกตินะฮะแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามมันเอาคิวเลนมาพอดีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็นะฮะมาสอน step กันเลยนะครับผมสำหรับ Lindis ในการแก้ทางคิวเลนนะฮะ โอเคนะครับผมมันแก้ทางได้ยังไงนะฮะ Lindis มันมี skill หนึ่งที่สามารถเปิด map ได้นะครับผมซึ่งเวลาคิวเลนหายตัวมานะครับผม แล้วเราก็เปิด map ฟึบนะฮะ พอเราเปิด map ให้เพื่อนนะครับผมเพื่อนก็จะเห็นตำแหน่งของคิวเลนเราก็จะสามารถโจมตีมันได้ว่าโอ้ยลัมเบอร์ลัมเบอร์ลัมเบอร์โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหน่อยเพื่อนลัมเบอร์ยังโอ้โหรอเลี้ยวเข้ามาโอ้โหเทลก็มา เทลก็มาเทลก็มาโอ้โห ยังไงยังไงนะฮะ อาดูอินของเราไม่วิ่งมาช่วยเลยว่ะท่านผู้ชม โอเคเหมือนว่าเขาจะเข้าเลนไปแล้วนะฮะ คิวเลนฟาร์มอย่างสบายใจ โอเค เหมือนว่าเราจะได้ยืนเจอเทลนะฮะก็โอเคนะครับผม เราจะเล่นพุ่มไม้เก่งเก่งกว่าเทลอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเทลจะได้ในเรื่องของระยะที่ไกลโคตรๆนะครับผมโอเค มาพูดกันต่อนะฮะ skill ของเนี่ย skill ฟริงนะครับผมเปิด map อันนี้นะครับผมเวลาคิวเลนหายตัวมาปกติที่คิวเลนมันหายตัวเนี่ยมันจะหายแบบหายไปจาก map เลยนะฮะ แล้วเราจะโจมตีมันไม่ได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้ามี skill ของ Lindis skill หนึ่งของ Lindis เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าคิวเลนเนี่ยการหายตัวจะหมดนะครับผมหมดแบบว่าหมดความโกงไปเลยนะฮะ <laughs> คือหายตัวก็หายอ่ะเจอ Lindis เข้าไปนะครับผม เห็นตาเหลืองขึ้นหัวเนี่ยเพื่อนเราก็สามารถตีได้เหมือนเดิมนะฮะไม่มีทางหายไปได้แน่นอนสำหรับคิวเลนนะครับผม โอเคพูดมากเกินมานานมา เข้าเกมกันเลยนะฮะ เหมือนว่าคิวเลนเขาก็ยังไม่วิ่งมาหาเรานะฮะ Lindis เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้เธอเอ้ยอู้ชุดชุดชึบอะไรอะไรเอาจีเอาดีเอาดีเอาดีใครจะแรงกว่า เกือบตาย <laughs> ไม่เห็นว่าเมื่อกี้เขาแอบในพุ่มว่ะท่านผู้ชม นะฮะโอเค ต้องระวังคิวเลนนะฮะเพราะว่าเราเลือดน้อยนะครับผม ยังไงยังไงเราก็ยังเป็น carry นะฮะโอ้มันอยู่กลางมันอยู่กลาง มันยังอยู่กลางอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นโอเคเราก็ฟาร์มสบายใจนะครับผม Lindis เป็น carry ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้เอามายืนเลนข้างนะฮะ เพราะว่าเรามี skill เอาตัวรอดเยอะนะครับผม skill 2นี่สามารถวาง trap ไว้ตามพุ่มหญ้าได้นะฮะ เวลาจะมีคนมา gank อะไรแบบนี้นะครับผมเราก็จะสามารถรู้แล้วว่ากูโดนแน่นอนกูควรจะหลบกูควรจะกลับบ้านอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนเอามังกรชื่อชะ ไม่น่าจะมีใครมาแย่งนะฮะ สวยครับผม ได้มังกรมานะครับ โอเคจัดการจัดไป คิวเลนของเรามาช่วยนะฮะ คิวเลนเจอคิวเลนว่ะโอ้ยมันมาแล้วนั่นไงเปิดตาเปิดตานั่นไง <laughs> ถึงกับถอยจากถึงกับถอยจากนะครับผม อย่านึกว่าพี่ไม่เห็นนะฮะ แนะนำให้ถ้า ใครเจอคิวเลนนะครับผมสามารถเอา Lindis ไปแก้ทางได้นะฮะโอเค ตอนนี้ก็เลือดไม่พร้อม mana ไม่พร้อมนะครับผมกลับบ้านนะฮะผมอยากจะสอนเกี่ยวกับ step การกลับบ้านนะฮะ การกลับบ้านเนี่ยถ้าเราจะกลับนะครับผมดู creep ก่อนนะฮะ ดู creep แบบ อย่างน้อยนะฮะว่ามันผมอธิบายไม่ถูกว่ะท่านผู้ชม <laughs> เนี่ย creep นะฮะ creep 3ตัวตัวนี้นะครับผม จะเห็นว่า creep มันจะปล่อยออกมาจากฐานใหญ่ฐานแม่เรานะฮะ เวลาเราจะกลับเนี่ยเราต้องดู creep ก่อนว่าโอเคเราเคลียร์ creep กองนี้เสร็จละ creep ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันยังไม่วิ่งมาแน่นอนอะไรแบบนี้นะฮะเราถึงกลับนะครับผมเราจะไม่เสียในเรื่องของ EXP นะครับผม คือพูดง่ายๆเราจะกลับมาเคลียร์ creep ได้ทันอีก wave นั่นเองนะฮะ เราจะไม่เสีย wave creep ฟรีๆนะครับผมเข้าใจปะงงปะ <laughs> อย่างงนะพูดอะไรของกูเนี่ยโอเคกลับเข้าเกมกันดีกว่านะฮะ เพื่อนของเรามีการ fight หนักมากนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีการมา fight lane เรานะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่จุ้ยเราก็อยู่เลนต่อไปนะครับ เจอเทลอยู่แถวนี้ว่ะท่านผู้ชม เทลอยู่แถวนี้นะฮะ เพื่อนเรานี่ fight กันกระจุยกระจายเลยตอนนี้นะครับผมแต่ว่าเรานี่ยัง ยืนแบบว่าลูดป้อมเล่นกับเทลนะฮะ โอเคเราจะไม่แย่ง creep เซฟิล่านะครับผมเฮ้ยรอเรียวว่ะ รอเรียวชึบจับชึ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 บอึบชึบ ครึ่งหลอดครึ่งหลอดนะฮะ โอเคกับเมามังกรช่วยเพื่อนดีกว่านะครับผม คิวเลนฝั่งตรงข้ามมาแล้วมาเลยผมมาเลยมาเลย ผมนี่เตรียมเปิด map <laughs> เตรียมเปิด map อยู่แล้วเฮ้ยโอ้โหลัมเบอร์เข้าโอ้โหเขามาทำไม เข้ามาทำโอ้โหเรียบร้อยนั่นไงมันมาแล้วนะครับผมตาเหลืองเข้าไปนะฮะอย่าหายตัวเลยอย่าหายตัวเลยเรียบร้อยนะครับผมหล่อเลี้ยวอีกคนไหมล่ะไปแล้วนะครับผม เหลือเทลคนเดียว <laughs> สุดยอด จังหวะนี้นะครับผม เราจะ drive ป้อมเทลผม mana หมดว่ะท่านผู้ชม ผม mana หมดว่ะ คิวเลนเราเตรียมเข้าปะโอเค ตอดป้อมได้แค่นี้นะฮะเราคิวโอ้โหคิวเลนกูเข้าแล้วคิวเลนได้ไหมสวยครับผมโอ้โหสุดยอดนะฮะ คิวเลนเราได้ป้อมแรกมานะครับผมของเกมนะฮะ เป็นป้อมกลางซะด้วยโอเคกลับเลนดีกว่านะครับผมฟีดวิ่งไวอย่างกับนารูโตะนะฮะ <laughs> โอเค Lindis นี่มันไปเรียนวิชามาจากหมู่บ้านโคโนฮะนะฮะ นี่ว่าท่าวิ่งนี่มึงท่านินจานะครับผม ท่าจากเรื่องนารูโตะเลยนะฮะโอเค สวยนะครับผมชึบชาบ เราต้อง เดี๋ยวนะเอา creep wave นี้ก่อนนะฮะ ลัมเบอร์ต่อเล่นๆ ต่อเล่นๆดู map โอเคคิวเลนอยู่บนนะฮะไม่น่ามีปัญหา ไม่น่ามีปัญหาเพราะฉะนั้นต่อลัมเบอร์เล่นได้นะฮะเฮ้ย buff buff มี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  buff โอ้โหเขา save buff เขา save buff นี่ฮะได้ไหมเนี่ย ได้โอ้โห ลัมเบอร์เสีย ulti แล้วแล้วก็อุ้ยโอ้โห ไม่ได้ซะงั้นโอ้โหมันพุ่งจังหวะสุดท้าย <laughs> โอเคนะฮะ มีการพิมพ์คุยกันนะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะหรือว่าผมนี่ เล่นอยู่โซนกลางกับโซนล่างนะครับผมเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดีกว่า ช่วยเพื่อนดีกว่าลิปโป้ สวัสดีลิปโป้อยู่ในพุ่มนะฮะแต่คิวเลนกูไปนู่นแล้ว คิวเลนเอาเทลอุ้ยขอโทษที่รัด <laughs> โอ้โหโทษโทษโทษ นะฮะ โทษ ขอโทษมากเลยนะฮะจังหวะนี้ วิญญาณดวงสุดท้ายนะครับผมของ ulti เรา เทลที่โดนจึ๊กเดียวตายเลยนะโอเค สวยครับผมจังหวะนี้นะฮะเราจะเข้าป้อมนะครับผม มาแล้ววิชานินจาโคโนฮะชิวยับยูรอลิโป้เอ้ยลิโป้ลิโป้ละลาย ถ้าฝั่งตรงข้ามเข้าถึงตัวเราไม่ได้นะฮะฝั่งตรงข้ามก็จะเสีย เราเรียกได้ว่าเราจะฟรีนั่นเองนะฮะ พอเราฟรีได้เนี่ยเราจะ สามารถทำ damage ได้แบบนี้นะครับผมให้ทีมไฟนะฮะอันนี้เป็นข้อดีของ carry เลยนะฮะแล้วก็เป็นข้อดีของ Lindis นะครับผมเราเสียป้อมล่างว่ะท่านผู้ชม <laughs> โอเคก็ถือว่าแลกๆกันไปนะฮะเติมพลังงานเสร็จเรียบร้อย กินน้ำกินท่านะฮะกินข้าวให้อิ่ม กลับมาสู้ไฟนะครับผม <laughs> ตัวละครในเกมนี้มันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจริงๆนะฮะ เกิดมานะครับผมได้เกิดมาเป็นตัวละครในเกมนะฮะ ก็มีเท่านี้นะครับผมชีวิต <laughs> เกิดมาเพื่อเป็นตัวละครให้มนุษย์อย่างเราๆนะฮะควบคุมเพื่อความสนุกนะครับผม โอเค เฮ้ยมี buff มี buff โอเคลอย ได้นะฮะเฮ้ยคิวเลนกูเข้าไปทำไมล่ะเพื่อน ก็เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเค โอเค โอเค โอเคเอ้ยระเบิดได้โอ้ยชิบหายแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อย skill cooldown อยู่โอ้ย my god นะฮะแต่ว่าคิวเลนเราได้ไหมโอ้โห fight กันดูเดือดมากนะผมในจังหวะนี้นะฮะคิวเลนต่อคิวเลนคิวเลนปาดปาดแล้วปาดอีกปาดแล้วปาดอีกคิวเลนเราได้หมดเลยนะฮะ โอ้โหโคตรคุ้มค่า ฝั่งเราตาย2ไม่ใช่2 3นะฮะฝั่งมันตาย4โอ้โหคุ้มจริงๆเมื่อกี้ skill cooldown อยู่เนี่ยฮะ เปิดตาไม่ทัน <laughs> เฮ้ยถ้าเปิดตาได้นี่คิวเลนเข้าไม่ได้เลยนะเมื่อกี้เชื่อปะโอเคนะไปกันต่อนะครับผม ฟืบ มาแล้ว Lindis ผู้จบจากโคโนฮะ ข้าจะมาล้างป่าเจ้าเรียบร้อยนะฮะ โอเค เอา dark ไหมเพื่อน ตี dark บอยังไม่มีวีแววเพื่อนเราจะเอา dark นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววิ่งวิ่งเล่นก่อนนะครับผม วิ่งเล่นได้ตามภาษา Lindis นะฮะฟึบฟับฟึบฟับ โอเค เอาดูอิโลโซนอยู่นะฮะมังกรเล็กก่อนมังกรเล็กหน่อย เอามาเพิ่ม speed force เพิ่ม speed force ให้ตัวเราโอ้ยแจ้งเตือนแจ้งเตือน ROV เอ้ยได้นะจ๊ะได้มันหายตัวแล้วเปิดตานี่ไงโอ้โหจะไปใส่เรียบร้อยเลยนะครับผมเจอเปิดตาเข้าไปนะฮะนี่สุดยอดนะครับผมเวลาเปิดตาเพื่อนเราจะสามารถ ตีได้นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่คิวเลนโคตรเกลียดเลยนะครับผมหายตัวเท่ากับไม่ได้หายนะฮะ <laughs> สุดยอดเอ้ยเจยลิโป้อีกคนแล้วนะครับผมรอเลี้ยวสวยครับผมโอ้โห จบได้ไหมคลิปหมดแล้วนะคลิปหมดแล้วเด้ โอ้โห จบนะไม่ผมว่าเดี๋ยวถอยถอยเพื่อนถอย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 น่าจะจบไม่ได้นะ <laughs> เราเรียกบอกว่าโง่เกินไปอะไรเนี่ยฝั่งตรงข้ามนี่เริ่มทะเลาะกันเปล่า น่าจะใช่นะฮะโอเค นะสวยสวย Lindis นี่เป็นตัวที่ดี skill เปิด map ของมันอะเป็น skill โกงเลยนะสำหรับตัวละครใน RoV นะฮะ แล้วก็มาแล้วแพนด้าเข้าไปแล้วเฮ้ยโอ้โห flicker อัดกูเลยเหรอตายกูสู้คิวเลียนได้แต่กูสู้ลิโพไม่ได้ <laughs> โอ้เพื่อนเราอยู่เลนบนนะครับผมโอ้โหแพนด้าพาเปิด โอ้โห ลิโพนี่ step นี้ดีเลยนะฮะ step เมื่อกี้เจอตัวผมนะฮะเขาไม่เล่นกับแพนด้าเลยนะฮะเขา flicker อัดผมเลยนะครับผมโอเค โอ้โห เรียบร้อย2คนเลยนะครับผมแต่ว่าได้ลัมเบอร์มานะฮะ ผมไม่น่าบ้าจี้มายืนกับแพนด้าเลย แพนด้าพาเล่นอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ คิวเลนของเราบอกว่ามีคนโทรเข้านะฮะ อ๋อที่ตายเมื่อกี้ปะ เซ็งเลยกูนี่งงเลยอดูอินบอกกูนี่งงเลยนะฮะ คิวเลนมีพิมพ์บอก ฝั่งตรงข้ามที่คนโทรมา อดูอินบอกงงเฉยนะฮะโอเค เคลียร์ creep ก่อนชิบจับชิบจับ โอเคเคลียร์ creep ก็โอเคมากๆนะฮะ แล้วยังไงเทลจะตายแล้วไหมจะตายโอ้ยนัดเดียว สวยครับผมรอเลี้ยวไหมรอเลี้ยวไหมรอเลี้ยวรอเลี้ยวจะไปใส่เจ้าจะโอ้ยมีโซโอ้มันกดโซ โอ้โหลอยละเลี้ยวปิวละล่องโอเคแต่ผมมี buff แดงผมมี buff แดงเอาว่าเอาดี <laughs> โอเครีบเก็บ buff แล้วก็รีบกลับบ้านดีกว่านะฮะ ผมว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะ หมายตา เราแน่นอนนะฮะ เอาให้หมดเอาให้หมดโอเคเพื่อนบอกจบว่ะ โอเค งั้นกูมาช่วยเพื่อน เราคอยดูคิวเลนโอ้คิวเลนตายอยู่คิวเลนตายอยู่ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ นี่ฮะโอ้ยคิวเลนเราใจเย็นหน่อยเพื่อน ใจเย็นหน่อยครับผมยิงอยู่แนวหลังเอ้ยไปแล้วหนึ่งคนนะครับผมแล้วโอ้โห <laughs> ธนูอัดหน้า โอ้แพนด้าดันอยู่ตรงนี้แพนด้าได้เทลนะครับผมรอดไหม ไม่น่ารอดนะฮะ ธนูอัดหน้าวะท่านผู้ชมโอ้โหเทลโคตรแม่นเลย นะครับโอ้โหชื่นชมเลยนะครับผมในจังหวะนี้ โอ้โหฝั่งตรงข้ามจะมาพลิก หยวกพริกไทยพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูทุกพริกนะครับผมตอนนี้นะฮะฝั่งตรงข้าม โอ้โหเราประมาทไม่ได้นะเนี่ยจริงๆเราประมาทไม่ได้นะฮะ เอาว่าคิวเลนอยู่ตรงนี้เตรียม skill หนึ่งไว้ให้ดี เตรียม skill หนึ่งไว้ให้ดีมันจะมาแล้วมันมาไหม มันมาไหมมันนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปแล้วนะครับผมโอ้โห เพื่อนเราก็ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยชิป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  ถอยดีกว่านะฮะโอ้โห จังหวะนี้นะครับผมเปิดจังหวะ <laughs> พอเปิด map ได้นี่คิวเลนนี่เวอร์เลยนะฮะ ไปดีกว่า หาเคลียร์บ้าน creep ฝั่ง creep บ้านตัวเองนี้เราจะไม่เอาเราจะเอา creep ฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวนะฮะ มาเพื่อน Dark Slayer Dark Slayer ต้องมาแล้วขอได้ปะขอได้แพนด้าเอา โอเค Dark Slayer มาเพื่อน ต้องหาคนแทงให้นะฮะ มิฉะนั้นเรานี้โดน Dark มันโฟกัสที่เรานะฮะ ทุบแต่กูนี่แหละ โอเค วางแท็บไว้นะครับผม เพื่อที่จะ นี่นะครับผมเปิด map ให้เพื่อนนะฮะ มีประโยคนึงที่ผมพูดผิดไป เพิ่ <laughs> งจะนึกได้ก็คือ skill เปิด map นะครับผมมีเอลสูอีกคนนะฮะที่ทำได้ในเกมนี้นะครับผม แต่ว่าของเอลสูเนี่ยมันจะเห็นตำแหน่ง ในการเปิด map นะฮะมันจะเห็นตำแหน่งของกับดักอะแต่ว่า Lindis เนี่ยจะไม่เห็นนะฮะแล้วก็ Lindis จะมี skill หนึ่งที่เปิดได้แบบทันทีนะฮะ คือมันจะสามารถแก้ทางคิวเลนได้ ดีนะครับผมแล้วโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหโอ้โหลิปโป้เขาโฟกัสเรา เขาโฟกัสเราแต่ไม่ นี่บอกเลยถ้าเราฟรีนี่มันจะเป็นแบบนี้เทลอีกคนชัว ชัว ติดคลิตายเลยนะครับผม <laughs> ต้องจบแล้วนะครับผมในจังหวะนี้นะฮะน่าจะจบได้นะครับจบไม่ได้ก็บ้าแล้วนะฮะฝั่งตรงข้ามตาย30วิขนาดนี้โอ้โห คีปชนขนาดนี้นะครับผมถ้าไม่จบนี่โคตรบ้านะฮะ โอเคฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้นะครับผม โอเคได้ดาวมา1ดวงเรียบร้อยนะฮะ มาดูกันว่าใครได้ MVP ว่าคิวเลน คิวเลนเราได้จริงด้วยนะฮะ มาดูคะแนนกันดีกว่านะครับผม ฟริงนะครับผมใกล้จะ Diamond แล้วนะฮะ ในช่วงนี้ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับผม <laughs> มีแพ้มีชนะโอ้โห นะฮะทำ damage ไป 86,000 นะครับผมตัวเราสุดยอดสกอร์ 12.5 นะฮะเป็นอันดับ2รองจากคิวเลนนะครับผมฆ่าไป8ตายไป3 assist 14นะฮะ โอเคนะครับผมจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิป Lindis นะครับผมในการแก้ทางคิวเลนนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม skill หนึ่งของ Lindis เนี่ยบอกเลยว่าเป็น skill ที่ขัดขาคิวเลนนะครับผมได้ดีมากๆนะฮะคิวเลนหายตัวมาปุ๊บ เรา skill หนึ่งอัดปุ๊บนะฮะเพื่อนของเราจะ จากที่ตีคิวเลนไม่ได้เลยตอนที่มันหายตัวจะกลายเป็นตีได้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่คิวเลนเกลียดมากๆนะผมสำหรับ Lindis นะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็ see you again นะฮะเจอกันแค่นี้นะครับผมบ๊ายบาย โอ้ยแล้วเจอกันใหม่